ไม่มี เพิ่งจะแกะมุดมา <laughs> เพิ่งจะแกะ Trap มีแล้ว Trapper next kill Trap อะไรวะน่ะ ที่เสียงนก เฮ้ย เจอกันงี้เลยเหรอ ก็ต้องได้ยินเสียงอีกาแล้วก็แบบว่า ไม่มองหลังว่าคนเนี้ย อันแน่ แต่จริงๆผมว่าน่าจะไม่รู้ว่าได้ป่ะนะมันเขาเจอไม้พอดีด้วย ผมว่าตัวนี้คนเอาแบบพังไม้เร็วมาน่าจะดี โอ้โห นึกว่าแบบใจนี่แล้วมันจะดึงหลังได้ไง ถ้าเราตามอย่างนี้มันจะได้แบบผ่านไม้ไงทุกคน ไม่ทัน ให้เขาไปอีกฝั่งหนึ่ง น่าจะหมดว่ะหมดว่ะ เฮ้ยแต่เปไม้ดีอยู่ดีอยู่เปไม้อยู่ ก็ดีอยู่ ไปไหนแล้วอ่ะช่างมัน ขวานหมูขวานเฮ้ยภาษาไทยอ่ะเฮ้ยมันกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะน่ะ แต่จริงคนนี้ก็เปไม้อ่ะก็ดีอยู่ผมชอบนะ3-4 ไม้ได้แล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าเลทเกมจะไหวป่ะนะแต่ว่า กัดปากแล้วไม่มีนี่หว่า แต่เหมือนจะจุกเป็นอยู่นะ ไม่รู้มีตายยากหรือเปล่า มี เฮ้ยโอเค นิ่งจัดเลยคนนี้นิ่งนิ่งมากนะทุกคน รู้สึกว่าเราเปลี่ยนดีกว่าเพราะว่าไม้หายไปเยอะแล้วไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอาจจะจุกไม่ได้แล้วก็ได้ ถ้าเป็นแบบว่า อาจจะไม่รู้ว่าไม้ไหนใช้ไปแล้วบ้าง แล้วคือพลังเรายังไม่กลับมาเลยเมื่อกี้ คือโซนนี้ไม้ไม่มีแล้วเพื่อนใช้ไปแล้วไง สต็อกเลย แต่เนียเล่นเก่งเนียเมื่อกี้เล่นดีครับผม จุกดีจุกดี วัดไหนวะ ทำไมไม่แทบไม่เห็นรอยวิ่งเลยวะ เฮ้ย ทำไมมันตีนี้มันจุกกันดุจังวะ และด่านอย่างขาว ผมจะเอาอะไรไปนี่วะผมไม่อยากตีเขาเลยวะ เอาจริงไม่อยากตีอ่ะเพราะว่ามันใกล้ตีทีเดียวล้มแล้วอ่ะขออีกนิดนึงได้ปะขออีกนิดนึงเปไม้ก่อนตอนเนี้ย ผมขอให้คุณเปไม้ ผมว่าตานี้เราลำบากแน่เลยวะ ลำบากชัวร์ตาเนี้ยลำบากแน่ๆเลยด้วย นิน เลือกไม่ถูกเลยวะทำยังไงดีวะ มันเหลือหนึ่งเครื่องฮัลโหล คือด่านนี้ไม่รู้จะเดินคืบคลานเข้าไปไงไม่ให้เขาแบบไม่รู้ตัวด่านมันขาวขาวสว่างสว่าง น้องเสียงจะได้ยินไหมครับเหมือนจะไม่ได้ยินนะครับ เสร็จแล้ว เฮ้ย มันมีคนอยู่ฝั่งเนี้ย เห็นอยู่นะ ไปไหนแล้วนี่ไงสปินเบิร์ด เฮ้ยคนนี้มันรู้ คนนี้มันเห็นโทเทมเราบ้าแล้ว เอาจริงๆถ้าคนอื่นมาแกะปุ๊บรู้เลยว่าคุยกันนะครับ รู้เลยว่าคุยกันแน่นอนเพราะคนอื่นไม่อยู่เลยแถวนั้นอะ แต่ไม้ก็โหยังเยอะอยู่ดีไอ้คนแรกแม่งเปแบบเปจัดเลย เปไปแบบ 5-6 ไม้ได้อะ ยังมีไม้อยู่เลยดูดิ ดูดิ ยังมีไม้อยู่เลย ลำบากแล้วตานี้บอกเลยว่าถึงแบบว่าเหลือเครื่องเดียวนี่คือรู้ชะตากรรม อยากได้พังไม้เร็วตัวนี้น่าจะดีดูจากการเล่นแล้ว ประตูมันเปิดฝั่งเดียวเนี่ยใช่ไหม ว่าเพื่อนไม่น่ามาช่วยนะเอาจริงๆ ก็ไม่ช่วยหรอกนะครับ มันเสี่ยงเกินไปอ่ะ มันเสี่ยงเกินไปไม่น่ามาช่วยหรอก เพราะไม่อย่างนี้ถ้าเจอเซอร์เปไม้คือตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงดีเลยเพราะว่าเนี่ยแต่ว่าตอนแรกเราโดนเปไม้ไปแบบรัวๆแล้วก็กลายเป็นว่า เราเสียเวลามากเลย